รู้หรือไม่ว่า Pokemon Navigator สามารถย้อนกลับไปสู้กับคนที่เราเคยสู้ได้ พอเข้ามาใน Pokemon Navigator แล้วเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะมันจะมีสัญลักษณ์ที่ขึ้นเป็นรูปโปเกบอลทายชื่อนะครับ ให้เข้าคลิกไปแล้วก็กดเช็คดูว่ามันคือใคร อย่างนี้ก็คือผู้นำโรงยิมนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะบินไปยิมนี้กัน หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยเราเคยสู้ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งโดยเช็คได้จากเข็มกลัดนะครับ แล้วครั้งที่2เนี่ยจะสู้ได้จริงอย่างที่ Pokemon Navigator บอกไหมลองเข้าไปคุยดู สรุปว่าสู้ได้นะครับ แล้วคนอื่นๆสู้ได้ไหม ลองคนนี้ดู เขาจะบอกว่าอยู่ที่ถนนที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็อยู่ถนน118ให้เราบินไปที่เมืองที่ใกล้ถนน118มากที่สุดนะครับ พอมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาว่าคนเมื่อกี้เป็นใคร อย่างนี้ผมจำได้ว่าเป็นคนนี้ เข้าไปสู้ดู ก็สรุปว่าครั้งที่2ก็ยังสู้ได้เหมือนเดิมนะครับ โดยเช็คจาก Pokemon Navigator